มีชายคนหนึ่งลงโทษตีลูกวัยห้าขวบของเขา เพราะลูกสาวของเขาเอากระดาษห่อของขวัญสีทอง ที่เขาเตรียมไว้ห่อของขวัญให้ลูกค้าไปห่อเล่น แล้วก็ประดับใต้ต้นคริสต์มาสซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกครับ แล้วกระดาษมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ช่วงนี้ธุรกิจที่เขาทำอยู่มันขาดทุนครับ มันทำให้เขาเครียดมากๆ พอเห็นกระดาษห่อของขวัญที่แพงกว่าปกติ ถูกเอาไปใช้เล่น ก็เลยคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็เผลอตีลูกไปครับ แต่ในเช้าวันต่อมาลูกสาวก็เอากล่องของขวัญสีทองที่เธอห่อเมื่อคืนมาให้เขาในตอนเช้าครับ พร้อมกับพูดว่ากล่องนี้หนูตั้งใจทำให้คุณพ่อเลยนะคะ และนั่นทำให้เขารู้สึกผิดมากๆครับที่เขาเผลอตีลูกไปเมื่อวานนี้ เมื่อเขาอารมณ์ดีเขาก็ค่อยๆแกะกระดาษห่อของขวัญสีทอง พร้อมกับเปิดกล่องของขวัญดู ปรากฏว่าในกล่องนั้นว่างเปล่าครับ มันทำให้เขาอารมณ์ขึ้นอีกครั้งทำเสียงแข็งทำสีหน้าแววตาดุดัน พร้อมกับหันไปใส่ลูกว่า นี่ลูกไม่รู้หรอว่าเวลาจะให้ของขวัญใคร ลูกต้องใส่ของขวัญลงไปในกล่องด้วยสิ เด็กน้อยตกใจมองหน้าคุณพ่อ พร้อมกับพูดว่า แต่คุณพ่อคะ กล่องมันไม่ได้ว่างเปล่านะคะ เพราะหนูใส่หัวใจและรอยจูบจุ๊บเข้าไปเต็มกล่องให้คุณพ่อเลยค่ะ เมื่อได้ยินดังนั้นพ่อก็ยิ่งรู้สึกละอายใจที่เผลอดุลูกสาวอีกแล้ว ทั้งๆที่ไม่ถามให้ดีซะก่อน ซึ่งจังหวะนั้นลูกร้องไห้ไปเรียบร้อยแล้วครับ คุณพ่อจึงค่อยๆโอบกอดลูกลูบหัวแล้วก็ขอร้องให้เธออภัยให้เขา ถ้าคุณคิดว่านี่เศร้าแล้ว จริงๆเรื่องนี้เศร้ากว่านั้นเยอะครับ เพราะไม่กี่วันหลังจากนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้ลูกสาวของเขาเสียชีวิตแล้วจากเขาไปตลอดกาล หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้แค่เก็บกล่องของขวัญที่ลูกสาวเขาทำไว้ให้ยาวนานหลายปีครับ เมื่อใดที่เขารู้สึกโดดเดี่ยวท้อแท้กับการใช้ชีวิต เขาจะเปิดกล่องนั้น เพื่อรับความรักที่ลูกสาวเขาอัดแน่นไว้เต็มกล่อง เขายังคงมีลูกสาวเขาในความทรงจำเสมอมาครับ ในยุคที่พ่อแม่ต้องทำงานอย่างหนัก ผมเชื่อว่าหลายครอบครัวครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเครียดเป็นพิเศษ หลายครั้งเราอาจจะเผลอพูดหรือกระทำบางอย่างที่ทำให้ลูกของเราได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ผมอยากจะบอกครับว่าอุบัติเหตุกับพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อนกันนะครับ ฉะนั้นจงทำดีกับคนที่คุณรักในทุกๆวัน ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ยับยั้งชั่งใจเวลาโกรธหรือผิดหวัง ใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันในปัจจุบันให้มีแต่รอยยิ้ม ตอนที่ยังอยู่ด้วยกันก็ขอให้ดีต่อใจ วันไหนถ้าจำต้องจากไปก็ขอให้มีแต่ความทรงจำที่ดี อย่าได้ทำอะไรตามอารมณ์แล้วต้องมาพังและเสียใจที่หลังนะครับ